แหน่
มันเจ็บ
เบิ่งลองเทียบกันเบิ่งคือบ่เฮ็ดหน้าแบบตุ๊กตาหมีเบิ่ง
โอ้ยตา
ตัวนี้คือสิมีไวรัสบอกเขาไปขาเชื้อ สวัสดีครับ ผมแบก
ส
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบเกินนะคือตอนนี้ผมอ่ามีนัดกับผู้สาว ท่านก็คือแฟนใหม่ผมเองนะท่านผู้ชมเขานัดผมที่อ่าห้างแฟนซิปมอลล์ อากาศมันร้อนเพิ่นว่าไปหาอย่างเลาะห้างตากแอร์ลิ่น คือตอนนี้ผมกำลังอ่าจะออกไปห้างแฟนซิปมอลล์นะเพื่อไปอ่าเจอแฟนใหม่ของผม ถ้าติดตามเบิ่งนะว่าใครจะคือแฟนใหม่ของผม นัดกันอ่าเจอกันที่ห้างแฟนซิปมอลล์แล้วก็ต่อกันที่อ่าโรงแรมนะเพิ่นว่า ตอนนี้ผมกำลังจะออกไปห้างแฟนซิปมอลล์นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอยู่ห้างซะ แฟนซิปมอลล์นัดเขาอยู่ชั้นเทิงว่าจะไปเดินเลาะซื้อขนมและถุงยางนัมเบอร์วันนะเพราะว่าเขาไม่กล้าซื้อเขานัดผมมาที่แฟนซิปมอลล์ผมก็เลยอ่ามาหาเขาอยู่แฟนซิปมอลล์แต่เขาอยู่ชั้นเทิงนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาเขานะท่านผู้ชม ไปดูกันเลยว่าแฟนใหม่ของผมเขาจะเป็นหน้าตาจังใดเขาสิน่าฮักสันใดก็ ถ้าติดตามเบิ่งนะตอนนี้ผมกำลังย่างขึ้นไปหาเขานะท่านผู้ชม อืม
กอดแขนแน่
เอาจะมาแต่ใส่
ตั้งใจแหละ
ฮะ
มาหาเจ้า
เอาก็มานำหาเจ้าก็ไปเบิ่งคือบ่เห็นเอาบ่เสือก่อนเขาจะซื้อให้เจ้า
โอ้ย <laughs> เอ้ย <laughs> เอาอย่าพาไปติ
อะ
สมาแต่งตัวงาม
ไปซื้อกับไปหลอกมาหลอกซื้อขนมมา
ไม่ใช่
ซื้อขนม
นี่ซื้อให้เจ้า
ดิ ไปไหน
เบิ่งกู โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
<laughs> นอกใจกูอีกเนาะ
ผ่านงานร้องยังไง ตอนนี้กำลังจะพาอ่าที่รักไปซื้อของกินนะ ไม่ฝากกระเป๋าไปอีก ไป เอาอย่าง เอาเบียร์บ่ เอาอย่างไง
ขอย่างก่อนติวะ
เอาอย่างเขาซื้อให้เจ้าเนี่ยเลือกเอาไหม แต่ตัวแพงไหนเออ สิบเอ็ดพัน
ครีมอาบน้ำอีกตาเนี่ย
ตาเอาหยังตา
ครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำ
เออ
<laughs>
อืมยิ้มหวานนะดี เมื่อวานเนี่ยเห็นจะไปกับอากอยจะไปเห็นหยังกับอากอย
ฮะ
จะไปกับอากอยบ้านจะไปเห็นหยัง
อืม เอ้า
เน่
เจ็บ
หยอกกันอีก
ได้ครีมอาบน้ำอีกละ
อาบน้ำแม่มัน ตัวใดก็ได้ ก็ตัวแบบเขาซื้ออันนี้ย่างไปอีก
เออ เอ๊ะ
นี่นี่สีบัวนี่ เออ
ใจได้
มากินอ่ะ
ครับ
จะเอาอย่างถุงยางบ่ ถุงยางอนามัยมีหรือเปล่า มีอะไรใช่
หยัง
ถุงยาง
ไอ้ ไอ้
เอาเนี่ยเอา
มาแม่มาไม่ตายอยากตาย
เอาเสียดคอ
โอ้ย
งามไหน
มอง
ยากอีหยัง ยากอีหยัง
เสียตาไม่ได้เสียตา
อีหยัง
เสียตา
ตุ๊กตา
เออ
นี่วาเลนไทน์จังเอา
โอ้ย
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 เออ
ทางหน้า
โอ้เบิ้งเบิ้ง
นี่
เอาอย่าง
เบิ้งที่บ้าเขาสิย่างตายับ
เอาตัวนี้ป่ะ ตัวใดเบิ่งก่อนมันตัวใดว่ามันเหมาะสมกับหน้าเจ้าเบิ่งเขาเบิ่งก่อน ขอหาตัวเหมาะสมกับหน้าเจ้าก่อน
ฮะเดโอ้เน่เน่เน่
เบิ่งลองเทียบกันเบิ่งคือบ่เฮ็ดหน้าแบบตุ๊กตาหมีเบิ่ง
โอ้ยตา
ตัวนี้คือสิมีไวรัสบอกเขาไปขาเชือด
มา
พี่พี่โตสู้พี่คือเรา
นี่นี่คือเจ้าเลยนี่
ไง
ไปใส่เลย
พี่
ไปใส่ ไปใส่ ในตะตึกตึกเบ็ด
อย่าบอกนะ
เท่าไหร่เงินที่ไหน
ซื้อของกินแล้ววะ
เอาอีหยังน่ะ เงินมากระไรในกระเป๋าหาบอกซื้อทงยางบอกซื้อ เอาอย่างน้ำมันพืช ชอบให้น้ำมันพืช เท่าไหร่ ไฮโซ
อืม พอ ไปพูด
ไปใส่อีก
ไปพี่
อีเวทมึงเอ้ย ตาเอายังจ้ะจ้ะ
โอ้จับมือกันนี่
จำกูจะเอายังจ้ะ ไปสิเอายังดูบ่ เอายัง ฮะ หัวแล้วมึงเห็นยังแบบแบบ
เอ้า
เอาโลด เอาใส่นี่ เนี่ยใส่นี่
เอาเห็นอีตา
เอาใส่นี่
ตัดเองเด้อ พ่อบ่
พาแต่ผู้บ่าวมานะผู้บ่าว
จังได
เอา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 โลดเอาโลด
จังได๋มา มาหยิบเครื่องอยู่ปากเซ แม่น จะยังพักอยู่บ้านเก่าบ่ พักอยู่ไส
เอาอย่างถุงยาง
เออ
ยิ้มหวาน หืม
อยากเอา
ของเจ้ามีหยัง ขนมเจ้าตัวนี้
เอาลูกไม่ใช่
โอ้ <laughs> กูอุตส่าห์ว่าเสร็จเนียนๆแบบว่านะมันจืดมันไม่นุ่ม คนละฮะ
ได้ได้
เอาพอไปใช้ได้เลยก็สิหนีเอาไป
ไปไป
ได้อีหยังนะ ใส่ขนม
มา ซื้อมาให้
ไปให้อาโปยเหรอ
ได้จะคือบ่ขอบใจเขาวะ จะคือบ่ขอบใจแฮง
ขอบใจอะไร
อวยพร เอาคือบ่อวยพรอวยด่าอีหยัง เอายิ่งมันยิ้มใส่กล่องอยู่
โอ้ย
บอกว่าอวยพร
ไอ้ยังอุ้ย
ผลได้แล้วก็สิหนี
ไปไป
ไปใส่
ไป
ไปใส่ ยังนี่มีฮอตเฮ็บฮอตเฮายังอยู่นี่
เออได้ได้ได้
ได้ ขอเมื่อก่อนเด้อ
เดี๋ยวเราใจอะไร
อ่าขอบใจหลายอีก บ๊ายบายกล้องอีกอย่าให้เขาเห็นจักเทื่อเด้อเขามาหาไงนะเขาเบิดเงินกับเจ้าหลายเลย
ได้ได้ได้ ใจใจ
<laughs> คือบ่ย่างฮอนก้นย่างฮอนก้นแน่ฮอนก้นย่างบ่ฮอน กูบอก กูบอกให้ย่างฮอนก้น เข้าไปก่อนเด้อ
บาย
เห็นไหมท่านผู้ชมนั่นก็คือแฟนของผมเอง ผมนัดกันก็เจอกันข้าวหนึ่งนะแต่ละมื้อเพราะว่าเขาไม่มีเวลานะ เขาเพราะว่าเขาทำงานอยู่ที่ธนาคารทำงานอยู่ที่แบงก์ผมก็เป็นคนเก็บขยะผมก็เลยแบบ ดนๆเที่ยวมาหากันเทื่อหนึ่งนะ และตอนนี้ผมกำลังจะทำการกลับบ้านนะเพราะว่ามื้อแลงผมนัดเจอกันอยู่ที่ บ้านพัก เสียงดังมากเลย เดี๋ยวผมจะกลับก่อนนะทุกคน นี่แหละผมนัดเจอแฟนผมผมเจอกันแล้วตอนนี้